ย่าย่ามาแล้วจ้า
วันนี้มารู้จักไม้สกุลฟิโลเดนดรอนอีกต้นหนึ่งนะคะ ฟิโลเดนดรอนซานาดู ชอบขึ้นเป็นกอ ใบสีเขียวเข้ม แข็งแรง ทรงก้านยาวสม่ำเสมอ ใช้ปักแจกันได้ ทรงพุ่มค่อนข้างกลมค่ะ ชอบบรรยากาศรำไร ร่มจัดเกินไปก็ไม่ชอบ หากจะฝึกให้อยู่กลางแจ้งจนชินเสียตั้งแต่ตอนที่ยังเล็ก ก็พออยู่ได้นะคะ แต่น้ำและความชื้นจะต้องพอเหมาะด้วยค่ะ สามารถปลูกเป็นไม้ประดับในกระถางได้นะคะ สกุลฟิโลเดนดรอนมาจากภาษากรีกสองคำนะคะ คือฟิโลหมายถึงรัก และเดนดรอนหมายถึงต้นไม้ ผู้รู้จินตนาการไว้ว่าเป็นต้นไม้พลอดรัก ก็น่าจะใช่นะคะ เพราะไม้สกุลนี้เป็นไม้เถาเลื้อย รากจะกอดรัดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อการอยู่รอด การปลูกฟิโลเดนดรอนแบบกึ่งเลื้อยกึ่งแตกกอ หรือเรียกว่าแบบอิงอาศัย เราควรใช้กาบมะพร้าวหุ้มกับไม้ปักไว้กลางกระถางค่ะ และรดน้ำให้ชื้น เพื่อให้เขาได้ยึดเกาะ ถ้าต้องการให้แตกกิ่งก้านสาขามากๆ ก็ควรจะเด็ดยอดอ่อนๆค่ะ ฟิโลเดนดรอนทุกชนิดชอบเครื่องปลูกที่มีความร่วนโปร่ง เช่น ใบไม้ผุ ใบไม้ที่ทับถมกันนานๆ ย่อยสลายจนเปื่อยแล้ว พร้อมจะเป็นธาตุอาหาร ให้แก่ฟิโลเดนดรอนได้เป็นอย่างดีค่ะ หรือไม่ก็กาบมะพร้าวสับ ซึ่งมีความโปร่งเพื่อให้รากได้ชอนไช และที่ขาดไม่ได้ก็คือปุ๋ยคอกเก่านะคะ หรือปุ๋ยคอกหมักค่ะ ซึ่งจะมีธาตุอาหาร ช่วยบำรุงใบและลำต้นให้เจริญเติบโตอย่างเต็มที่ ฟิโลซานาดู มีใบหยักสวยงาม เป็นไม้ทรงพุ่มขนาดกลางนะคะ มีรากที่ใหญ่เพื่อยึดลำต้นที่กว้าง จึงเป็นที่มาของความหมาย ความมั่นคง เชื่อกันว่า หากปลูกซานาดูไว้ในบ้าน จะทำให้การงานมั่นคง การปลูกซานาดูให้ได้ผลดีนะคะ ต้องปลูกในที่ร่มรำไรหรือภายในโรงเรือนที่มีการพรางแสงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนการขยายพันธุ์ใช้ได้ทั้งวิธีแยกหน่อ หรือปักชำยอด เรานิยมนำมาปลูกเป็นไม้กระถางนะคะ จัดตกแต่งเป็นไม้ประดับและปลูกไว้เพื่อเก็บใบจำหน่าย ลักษณะเด่นคือมีใบหยักลึกแบบขนนก ลักษณะของดอกมีกาบหุ้มคล้ายดอกหน้าวัว ฟิโลเดนดรอนเป็นพืชที่ดูแลง่าย โตเร็ว และฟอกอากาศในบ้านจากฝุ่นละออง และสารพิษต่างๆ ได้เป็นอย่างดีตลอดปีนะคะ เมื่อปลูกฟิโลเดนดรอนในบ้านควรนำไปวางตรงไหน สถานที่ในบ้านที่เราควรนำไปวางนะคะ ควรคำนึงว่าต้องมีแดดส่องนะคะ แสงแดดรำไร อาจจะเป็นริมหน้าต่าง ริมประตู มีช่องระบายลม หรือปลูกนอกบ้าน อาจจะวางใต้ต้นไม้ใหญ่ มีเงาของต้นไม้ใหญ่ มีแดดส่องถึง ถ้าจะให้สะดวกนะคะ ปลูกลงกระถางแล้วเคลื่อนที่ได้ตามความเหมาะสมค่ะ ขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปมาจนจบ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย